การเตรียมพร้อมระบบไฟฟ้านะคะสำหรับเครื่องชงกาแฟเนี่ยระบบไฟฟ้านะคะ ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญอย่างมากนะคะ เมื่อคุณตัดสินใจเลือกซื้อเครื่องชงกาแฟนะคะ และที่สำคัญนะคะถ้าเราเนี่ยนะคะไม่ทำระบบไฟฟ้าให้ดี หรือว่าไม่ดูไฟฟ้าก่อนนะคะ ก็คืออาจจะทำให้เครื่องชงกาแฟนะคะ ที่แสนมีค่าของคุณเนี่ยพังได้เลยทีเดียวนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ความเสียหายเนี่ยเกิดนะคะ หรือว่าความเสียหายที่ยากนะคะ ยากเกินที่จะทำไมคะแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยได้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะพูดคุยนะคะ การแก้ปัญหาไฟตก หรือว่าการควบคุมไฟนะคะ ไม่ให้ไฟที่บ้านเนี่ยนะคะ ตกเกินหรือกระชากนะคะ และทำให้เครื่องชงกาแฟเนี่ยที่แสนราคาแพงของเรานะคะ หรือว่าแสนรักแสนหวงของเราเนี่ยพังและก็เสียหายนะคะ สามารถที่จะพูดคุยนะคะ และก็สอบถามกับ Drgreen ได้นะคะ ไอ ดี R S I D R G R E E N ค่ะ